อ่ะเกมเริ่มครับอาร์เซนอลเจอกับดินาโมซาเกร็บครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มาร์ติเนลลี่มาไคฮาแวร์ตยังไงดีแคนไลท์ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งนาทีเศษๆครับอาร์เซนอลทำเกมทางฝั่งซ้ายขึ้นมาแล้ว เปิดเข้ามาไคฮาแวร์ตแปะให้ดีแคนไรท์ยิงง่ายๆเลยครับโอ้โหอาร์เซนอล อ่ะ ขึ้นนำแล้วอ่ะทุกคนสวยเนอะเออสวยครับเป็นเป็นการเป็นการต่อเกมขึ้นมาที่ ลงล็อกมากๆนะของอาร์เซนอลแล้วก็ต้องชมไคฮาแวร์ตด้วยที่ เลือกแปะย้อนกลับมาแล้วก็ดีแคนไรซ์ก็ volley ลูกนี้เข้าไปเลยครับ ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายครับดูครับมาร์ติเนลลี่เลี้ยงจี้เข้ามาครับ เจอผู้เล่น สองสาม คนครับแต่ว่าเปิดลูกนี้เข้ามาได้ไคฮาแวร์ตแปะจังหวะเดียวครับ โอ้โหดีแคนไรซ์ซัดด้วยขวาลูกนี้ สุดยอดเลยครับโอ้โหหมดสิทธิ์ครับสำหรับผู้รักษาประตูของดินาโมซาเกร็บ ยิงผ่านบล็อกมาได้ครับ สองสาม คนตรงนั้นครับ โอ้โห แม่ มาครับ
ที่สองเท่านั้นครับจาก นี่คือบอลนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อเลยครับ
เป็นบอลของอาร์เซนอลครับขึ้นมาด้านซ้ายได้ cross ไหม เปิดลูกนี้เข้ามา คายฮาแวร์ตมงไม่ตรงกรอบอีก
ยังขึงฝั่งเดียวเหมือนเดิมครับโอกาส
ขึงฝั่งเดียวก็จริงแต่ว่า แหมโอกาสจบสกอร์นี่ก็ยัง ไม่ใกล้เคียงนะ
จังหวะก่อนหน้านี้ที่อันตรายมากครับคือ
ขึ้นมาสเตอร์ลิง
กว้างบ้าง สลิง แทงกลับมาเอเรกาเอเรกาแต่งไม่จังหวะยิงไม่มีแล้วซัดเลย
โอ้โห ยิงนอกกรอบ
วิ่งสอดมาเติมหรือเปล่า
กลับมาเล่นกันต่อครับครึ่งหลังครับอาร์เซนอลต้องการประตูนะเพื่อ ปิดเกมนี้ให้ได้
มาครับแถวสอง
อ่ะสวนมาครับดีกันไรขวาสุดนะโล่งเลยครับสเตอร์ลิงขึ้นมา ได้ดวลเดี่ยวแล้วสเตอร์ลิง ดีแคนไรยิง ฉลับแล้วยิง ไม่เข้าโอ้โหไม่ธงมาแล้ว ล้ำหน้าไปก่อนครับแคร์แบบบอลมันฉลับมา
ดีนะครับ ฮาวาสจากจังหวะมาเทียรี่ตัดเข้ามาครับมาเทียรี่ เปิดยอดมาแล้วพลิก
คาแวต
สองศูนย์เลยครับคราวนี้ไคฮาวเวิร์ตครับโอ้ทำได้ นี่คือประตูที่อาร์เซนอลรอคอย
เย้
ชั่วโมงนะครับ หลังจากนำ
ตัดเข้าในมาแล้วตักเข้ากรอบเขตโทษครับมาร์ติเนลลี่ โอ้โหคายฮาวเวิร์ดอยู่ตรงนั้นครับน่าจะไม่ล้ำหน้านะครับ
เป็นจังหวะที่พอดิบพอดีสักทีครับ
อาร์เซนอลได้ประตูที่สองแล้วเว้ยทุกคน เนี่ยครับตัดมาตรงนี้ แล้วก็ตักหยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษไคฮาแวร์ตสะบัดมงลูกนี้เรียบร้อยครับ
เข้ามาแล้ว
โอ้โหนี่แค่ไร้มง โอ้โหมงมงผิดเหลี่ยมไปเหลือเชื่อมงผิดเหลี่ยมไปเหลือเชื่อมากๆครับดีแคลนไรซ์แล้วขึ้นเทคคนเดียวไม่มีใครประกบเลยนะโอ้มงย้อนไปเสาแรกแต่ว่าโอ้โหมัน
โยกมาเปิดเลียดบอลฉลับแล้วแช่เข้าไป
อุ้ย
โอ้มาจากไหนเอเดกา
มาร์ตินโอเดการ์ด
สามศูนย์ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเช็คจังหวะทอสซาก่อน เดี๋ยวต้องเช็คจังหวะทอสซาก่อน ไปว่าว่ามาร์ตินโอเดการ์ดยิงไม่ได้จากลูก open play นะก็ยิงได้นะแต่ว่า เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูจังหวะหลุดมาของ ของทอสซาก่อน โอ้ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ไม่มีอะไรครับลูกนี้ สามศูนย์ แล้วก็เปิดลูกนี้มีฉลับมาบอลเข้าทางแล้วก็ โอเดการ์ด tap in เข้าไปง่ายๆครับ สามศูนย์นะเออตามที่มองพอดีด้วย อ่ะจบเกมครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะดินาโมซาเกร็บไป ก็ เหนือเหนือครับสามประตูต่อศูนย์ครับ